ชันบ่
เจ้าว่าแม่น เอาขายลายอยู่หมุก
มากินทุเรียน ดมมึงดู เป็นอะไร หอม เอ้าพี่น้องคำแรกแห้งมานพังพังเด้อจะกินทุเรียนนะเบิ่ง
เป็นอะไร หมึก
ฉัน
นะเอาเห็นเลยนะ นะบนทั้งแวนนะ
ถ่ายกันเลย หนึ่งสองสาม
สบายดี
กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบอร์สุขุ สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของ ตู้ซิด ปันสุขอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ตู้ซิดก็ได้อยู่กับตู้โนงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ปันสุก
ได้อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ
โดย
กินมาได้แซ่บๆกับตู้ซิดกับตู้โนงมื้อนี้พี่น้อง
มา
ว่าหลายใหญ่ห้างเบิ่งสิแนะนำอาหารก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ
มื้อนี้ก็มี
มี
ทุเรียน
ทุเรียนหอมๆพี่น้องเอ๋ย หอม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  หอมหอมทุเรียนหอมแล้วก็มีหมากหยังอันนี้
หมากองุ่น
หมากองุ่นพี่น้องแล้วก็
มี
ที่ขาดบ่ได้มื้อนี้ก็คือ
ยำ
ยำ กุ้งแล้วก็
ยำทะเล
ปลาหมึก แล้วก็ แมงกะพรุนบ่คือว่าสิแหละ
หลายอย่าง
แล้วก็แม่นหยังอันนี้
แล้วก็ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น
ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาพี่น้องยั่วๆแซ่บๆนำกันนี่ผักกับ กะมี หน่อไม้ลืมคักลืมแน่พี่น้องลืมหมักแตงหน่อยไอ้น้องเอ้ยตู้น้องเอ้ย
มื้อนี้จะลืมซื้อบ่มื้อนี้
ลืมชื่ออ่ะกินรส
อ่ะเริ่ม
อ่ะกินให้เบิ้งกินให้เบิ้งดูจ้านะคำหนึ่ง
อืม
เบิ้งข่อยชิมดูบัด
นุ่มละมุน
นุ่มบ่
กัดคำเดียวละมุนเลย
เบิ้งให้กันกินเบิ้งบัดนี้ฟังเสียงกันกิน ฟังเสียงข่อยกินเนาะบัดนี้เนาะอันนี้เป็น มันกระพุ้นบ่มันหยังนี่แหละ
กรึบกรึบ กรอบแห้งบ่ นี่เนาะ
แซ่บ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 เชฟลี่เฮ็ดให้กินภรรยาเฮ็ดให้กิน กินอันนี้แล้วกินทุเรียนต่อพี่น้องเอ้ย แบบเดียวครับตำเลยเนาะ
แม่นแต่มัน บ่คือตำ
มาติงโต๊ะแห้งไรกล้องติง
กล่องตีง
มึก
หมึก กุ้ง
แซ่บ
เดี๋ยวนี้ก็กินกำลังแซ่บนะ มันสิบ่มีคำว่าปานใด
ได้นะ
กระดาษ
เผ็ดอยู่ปะ
บ่เผ็ดมื้อนี้
เผ็ดอันไหนเนาะ
เผ็ดปานใด
กุ้งพี่น้อง หาหมึกสามสาย บ่มีอยู่ตลาด ເບິ່ງຫາແນວແກ້ມກ່ອນບັດ ມາເລີຍ. ນ້ຳແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາລີກິນຢູ່ໃນເຮືອນ ກິນຢູ່ນອກບໍ່ໄດ້. ເປັນຫຍັງ?
ແມງວັນ. ແມງວັນ ແລ້ວກໍແມງທູ ແມງທີ.
ກຸ
້ງໂຕໃຫຍ່ໆ ເລີຍເນາະ.
ມື້ນີ້ໄປວຽກມາ ແລງໆ ກະຕ້ອງກິນແນວແຊບແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແຫຼະ. <laughs> ກຸ້ງຊິແຊບມື້ນີ້.
ຍໍຄືແມງກະພຸ້ນ.
ມັນຈະເປັນຍໍ.
ໂອ ສັດຄືຍໍນະ.
ບໍ່ຊິດກັບຮູ້ຈັກ. ຫອມທຸລຽນ ທຸລຽນແຊ່ຕູ້ເຢັນຫອມຂະໜາດ. ມາພີ່ນ້ອງມາ. ຍໍບໍ່ນີ້ນະ?
ຍໍ.
ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງ?
32 ກີບແມ່ນບໍ່?
32 ກີບບໍ່? ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງ ມັນແຊບ.
ອໍ ຍໍ ເນັ້ນໆ.
ໄກ່ຍໍ. ມຶກ.
เหลือแต่หมึกบัดนี้ หมึกก็ยังแซ่บอยู่ ตอนใหญ่ๆแล้ว
อันนี้ก็เต็มๆคำเลยเนาะ
โดนวะ
เอาเลย
ขนมจีน ลองชิมแบบสดๆก่อน
ยำลงยำเลยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดสดๆได้นี่ แซ่บ กินชอบกันเนอะ ขนมจีนนี่ หมากทุเรียนกะ ภูมิใหญ่นึง กินเต็มที่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน มาไว้แน่พี่น้องเอ้ย
ยำขนมจีน
เอาขนมจีนแซ่บแซ่บครับ กินบักเล่นในเบื้องดูตุนอง
เล่น นะกินเล่น
กินในเบื้องดู แซ่บๆในเบื้องดูจักบาท เป็นไงได้
บ่สม
บ่ดีมันหวานบ่
หวานๆส้มๆ แบบ น้อยหนึ่งนะคมสม คลิปนี้ก็สิกินเสียงดังแน่เนาะ
ให้พี่น้องได้ยินนำบ่
ให้พี่น้องบ่ได้ยิน
โอ้แซ่บ
เผ็ด
ใช้มือนำพี่น้องขอโทษเด้อ
หน่อไม้คืออยากส้มวะ
แน่ไหม โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยว ตู้ชิดสิไปเอาข้าวเหนียวมากินกับอันทุเรียนก่อนเด้อ หาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ข้าวเหนียวบ่มีซ้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่มีซ้ำ
เผ็ด
เผ็ดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆแซ่บๆ ว่าสิมาเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆไปกินกับทุเรียน สงสัยเมียเอาไปนึ่งเลยพี่น้องข้าว
ลูก โห เช็ดหน้าก่อนเด้
เป็นจั่งใดตู้น้อง
เบิดแล้ว
กินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้อง
คุยหน่อไม้ ขอโทษขออภัย มันเอื้อมกะทันหัน
ขอโทษพี่น้อง
ขอโทษพี่น้อง มันเอื้อมกะทันหัน
ขอโทษลุงป้าอาวอาเนาะ นี่ถึงเวลากินหมากไม้บัดนี้พี่น้องเนาะ สิกินหมากไม้ให้เบิ่ง กินหมากอันนี้ก่อน หมากหยังอันนี้อ้ายนง
องุ่น
ตู้นง หมากองุ่นพี่น้อง เนี่ย แน่น
เอิ้นว่า
พู้นแหละ ทางเอื้อยเพิ่นซื้อมาแต่มุกดาหารพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ ซื้อมาแต่ โรบินสันบ่
เจ้าว่าแม่น เอาขายหลายอยู่มุก
มากินทุเรียน ดมมึงดู เป็นอะไร หอม เอ้าพี่น้องคำแรกแห้งมานพังพังเด้อจะกินทุเรียนนะเบิ่ง
เป็นอะไร
มันสิแบบว่า หวานหวานหอมหอม
ลองเบิ่ง
หวานหวานหอมหอม ขมน้ำน้อยหนึ่งขมน้อยหนึ่งขมโบราณ
หวาน
เป็นไง
หวานหอม อุ้ย อ๋อแม่นเนื้อมัน อันนี้เนาะ เจ้าพอดีกรอบบ่เจ้าอะ
บ่ได้กรอบ คันว่ากลัวนี่มันก็สิเละโพดเนาะ
แม่น ก็พอดีกับกรอบนี่แซ่บ
พูนี่แฮงใหญ่ บักใหญ่ ส่ำใหญ่กว่าแขนอีก กินอยู่ในแล้วบ่มีแมงวันมาส่อเนาะ
แม่น อยู่นอกหลายๆ หลาย
บ่แม่นหยังพี่น้อง ทุกคนเอ้ย คันว่าเฮากินอยู่นอกนะ คันแมงวันส่อน่ะ ย่านขี้เดียดเนาะ
โดย อย่าว่าพี่น้องเบิ่งแล้วขี้เดียดว่า โอ้ย
มีแต่แมงวันเด้
เป็นหยังคือเปื้อนให้กินกะ
แล้วก็เลยปบเข้ามาในเฮือน อัดประตูจนเบิด นี่ตัวมันเละเห็นบ่ ตัวน้อง
เละก็บ่แซ่บ
ตัวมันเละ
คันบางอันนี้หวานอยู่ จักเป็นหยังมันคือขมแท้เนาะ
หวานขมๆนะติ เบิ่งกินตัวใดก็ เนี่ย มาลองพูใหญ่ๆ นี่พี่น้อง กินตัวปลายมันก่อน ตัวน้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว มากิน
<coughs> โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย มันอดบ่ได้ ความสุข
มากินองุ่น
<coughs> ผู้ใดได้จมหานี่เนาะ กินเนาะ กินนี่
นี่เนาะ ค่อยๆ กิน
คลิปนี้
คลิปนี้ก็สิมีเสียงรบกวนแน่เนาะ ว่าเสียงพัดลม เสียงไขประตูสารพัดเสียง
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ไผน้องผู้ใหญ่ใจดี ตุน้อง
ผู้ใหญ่ใจดี
สาวเลอบ่ <laughs> สาวเลอเป็นคนซื้อมาให้กินบ่
จัก แต่ว่ามื้อนี้เราอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ เราก็เลยบ่ได้ไปไส
แซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเป็นอะไร โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ตู้สิทธิ์ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ติดตามรับชม ตู้สิทธิ์มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายปันสุขพี่น้อง แต่ว่าพาพี่น้องมากินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดหัวตะไคร้ให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้สิทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ
สบายดี
ฮึบ ปิดกล้องก่อนเด้อบัดนี้